อ่ะสวัสดีครับ ศุกร์สะดวกประจำวันที่ สิบสาม อ่าเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ วันนี้ วันนี้เป็นครบทุกสายเลย ครบทุกสายที่ผมนำเสนอนะ ก็คือจะมี อ่าพระสมเด็จ พระสมเด็จกับพระสมเด็จโตนะครับ แล้วก็มีทั้งหลวงพ่อเงิน แล้วก็มีหลวงปู่ทิมนะครับ วาระปีหนึ่งห้าวันนี้ครบถ้วน แล้วผมก็มั่นใจว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับสำหรับท่านที่มาดูใหม่ก็ กติกาเบอร์โทรตรงนี้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ท่านใดที่ สนใจชอบใจถูกใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามได้เลยนะครับ คลิปนี้จะเผยแพร่ตอน เก้าโมงเช้า นะครับ ศุกร์สะดวกจะมี เก้าโมงเช้า ทุกวันศุกร์นะครับ โอเค ขออนุญาตเริ่มจากหลวงพ่อเงินเลยละกัน ปัจจุบันนี้ผมโดนต่อว่าเพราะว่าหาหลวงพ่อเงินมาไม่เพียงพอกับความต้องการนะ คือผมสามารถเท่านี้จริงๆนะครับ ไม่ว่ากันเนาะ บางส่วนผมก็ต้องเก็บไว้เองอะ่ะบางคือผมก็เป็นนักสะสมนะ ผมไม่ได้แบบมีอาชีพแบบ ขายพระแบบจริงจังอะไรเงี้ยนี่ต้องเข้าใจนะนี่อย่างองค์เนี้ย องค์นี้จริงๆผมก็อยากจะมาแบ่งนะ แต่ว่า มัน ก็เสียดายนะ เพราะว่ามันเคยเจอได้เคยได้องค์แล้ว แต่แบ่งให้พี่ท่านหนึ่งไป องค์นั้นน่ะหย่อนกว่านี้นะหย่อนสวยกว่านี้นะ องค์นี้เนี่ยตะไบก้นจะเรียบเลยนะ ดูดินะ เอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ถ้ามีคนชอบจริงก็ถามได้ครับ อันนี้หน้ายักษ์นะครับ หน้ายักษ์ หน้ายักษ์ หน้ายักษ์ฐานเตี้ยนะครับ เนื้อออกไปทางโซนอัลปาก้า อ่าวันนี้มี กะ พิมพ์นิยมนะครับ นิยม ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนี่ย มองระยะแบบ เนี่ย คือมองแบบไม่ต้องส่อง เป็นภาพไม่ต้องส่องดูง่ายอ่ะผมผมผมมั่นใจนะว่า อืมดูง่ายดูง่าย เป็นพระที่ทันยุคหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมกู่เขาพระใต้นะครับ อย่าเพิ่งมองว่ากู่เขาพระใต้เป็นพระที่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ คือ ผมว่า เขาอะไม่ต่างกับไอ้กู่อะไรนะ กู่ปัจจุบันเนี้ยที่หลวงพ่อเดิมที่เขาแตกกู่อะคือกู่อะไรนะ กู่พนมลอก คือจริงๆแล้วอะผมว่าหลวงพ่อเงินกู่เนี้ย อารมณ์เดียวกับกู่พนมลอกเลย แต่แค่ว่าเขามาแตกตอนช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมเท่านั้นเอง คุณลองคิดดูถ้าปัจจุบันเนี้ย กู่เนี้ยมาแตกณเวลาเนี้ย คุณคิดดูนะ รับประกันเลย รับรองเลยว่าการเช่าหาไม่ได้ง่ายแบบนี้นะณปัจจุบันนี้นะ เอาเป็นว่าถ้าใครอ่ะอยากได้พระหลวงพ่อเงินที่ประวัติชัดเจนโคตรชัดเจนเลย ชัดเจนสุดๆนะครับ แค่พิมพ์ไม่ตรงกับเซียนที่เขาเล่นเท่านั้นเอง แต่คุณสามารถเอาพระที่มีประวัติชัดเจน หลวงพ่อเงินสร้างจัดสร้าง นะครับ ราคาสบายกระเป๋า ปัจจุบันนี้มีตั้งแต่หลักร้อยนะครับจนถึงหลักพันหลักพันปลายๆนะเท่าที่เห็นแล้วก็บางพิมพ์มีแตะหมื่นหรือหมื่นต้นเท่านั้นเอง นะครับ นี่ เอาไว้เทียบเนื้อเอาไว้ดูแบบเทียบก็ได้ถ้าเกิดคุณมีกู่นี้แขวนนะผมมั่นใจเลยว่าวันใดคุณเจอหลวงพ่อเงินเนี่ยคุณดูพระหลวงพ่อเงินขาดทันทีอ่ะนะครับถือว่าเป็นองค์ครูได้ในราคาสบายกระเป๋าที่แน่คุณได้รับพุทธคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นประวัติชัดเจนว่าหลวงพ่อเงินท่านมาสร้างแล้วบรรจุไว้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ อ่ะสนใจชอบใจเรียนเชิญต่อต่อไปเป็นพระหาโคตรยากไม่ใช่ว่าหายากเฉยๆหาโคตรยาก นี่ เป็นพิมพ์ที่นิยมสุดของกุขาวผ้าใต้หรือเรียกว่าพิมพ์นิยมห่อผ้ายันจะพบทั้งเนื้อโลหะผสม และเนื้อตะกั่วรองพิมพ์โลหะผสมพบเจอน้อยมีจำนวนไม่มาก ส่วนเนื้อตะกั่วหรือว่าเนื้อชินยิ่งน้อยใหญ่ ไม่ได้มีให้ได้มากๆแล้วถ้าเกิดคุณพบเนื้อชิน คุณโอกาสเลยนะคุณพบสิบองค์อ่ะเผลอๆคุณจะไม่ได้สวยเลยสักองค์นึกออกไหมครับ คือพระเนื้อชินเนี่ยการผ่านเวลามาการบรรจุกุเนี่ย มันอยู่ที่ตำแหน่งพระนะในการในการบรรจุอ่ะคือจะไม่ได้สวยแบบนี้ทุกองค์นะคือเจอมาสภาพบางทีก่อนบางทีก็ระเบิด แตกหักไปเลยก็มีนะครับอันนี้คือผมผมหามาแบบว่าสวยแล้วนะครับสวยมากผมมั่นใจนะ นี่ ไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้นครับเป็นพระเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ซึ่งไม่มีใครได้พูดถึงนักบางคารเองก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีแต่แค่ว่าไม่มีการพูดถึงเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดคุณมีองค์นี้คุณสามารถเอาไว้เปรียบเทียบกับพวก หลวงหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่าได้เลยเนื้อแบบนี้เลยเนื้อแบบนี้เลย นี่คือไม่ผ่านการใช้นะครับแกะออกจากกรุมาดินกรุยังติดอยู่เลยพระทุกองค์เป็นพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยที่ผมอันนี้มาดู เป็นพระออกจากกรุมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะคุณไปดูเถอะเนื้อหาในท้องตลาดมันไม่ได้มีแบบนี้ ถ้าเป็นเนื้อตะกั่วก็จริงแต่คุณไปดูดีๆมันไม่เหมือนพระแท้เนี่ย ผมได้อธิบายไว้แล้วอย่างคลิปที่แล้วอะนะครับเนื้อตะกั่วนะ ผมว่าพระเหล่านี้เขาเลือกเจ้าของแหละผมเชื่อว่าเจ้าของที่เขาเหมาะสมที่เขาจะไปอยู่ด้วยอ่ะหรือว่าคนที่มีวาสนาครับนะ แล้วพิมพ์เนี้ยขอไปเล่นหาเป็นบางคารกันด้วยนะครับ แต่พิมพ์เนี้ยเป็น ผมจะไปบอกว่าเป็นบางคารก็ได้ไม่ได้มีปัญหาเลยนะจริงไหมแต่เนี่ยผมบอกไว้ตรงๆว่าเป็นกู่ขาวผ้าใต้แล้วพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดของกู่ขาวผ้าใต้ท็อปฮิตที่สุด นะครับ ตามนั้นเลย ต่อไปวัดขวางนี่องค์นี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะจริงๆผมมาพามาแม่งดูง่ายทุกองค์นะ <laughs> ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนี่วัดขวางสภาพเดิม วัดขวาง เดิมๆเลยผิวเดิมนี่มีโค้ดอันนี้น่าจะบอกที่วัดไทยน้ำมีโค้ดตัวนะนะครับบริเวณก้น ผิวเดิม นี่ องค์นี้ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วมั้งดูง่ายสบายใจใครหาแปะยิ้มอยู่เรียนเชิญนะครับ นี่มีเม็ดกรวดนะมีกรวดฝังอยู่หลายหลายจุดอยู่คุณไปไปส่องเอาเองนี่มีเม็ดเขาเรียกว่าอะไรนะเม็ดตุหลุมทรายเนี่ยแม่เนี่ยมีมีกรวดฝังอยู่ตามจุดต่างๆนี่คราบ คราบสนิมคราบ ดินดินกรุอะไรต่างๆเนี่ยพอมีพอมีได้เห็นนะครับ องค์นี้ยังไม่ได้ล้างนะผมว่ายังไม่ได้ล้างยังไม่ล้างแบบยังไม่ล้างแบบรุนแรงนะครับปกติเนี่ยเขาล้างกันจนเนื้อเหลืองไปเลยนะ แล้วพอจะกลับเนี่ยมันมันไม่มีโอกาสที่จะกลับแบบนี้แล้วล่ะ แต่จริงๆถ้าไม่ได้ล้างเลยอ่ะเขาจะเป็นสนิมแบบแห้งเป็นขนๆเลยนะแบบนั้นนะแต่เนี้ยก็ถือว่ามีการชะล้างมีการอะไรไปบ้างแล้วแหละแต่ถือว่าไม่ได้เยินไม่ได้เสียหายนะครับนี่ก้น ก้นเป็นโค้ดตัวนะอันนี้ตัวนะนะครับ อ่ะ ไม่ต้องโฆษณาอะไรเยอะดูง่ายสบายใจ เข้าใจง่ายนะครับนี่ นะ นี่ ดูง่ายดูได้องค์นี้มันจะมีแบบหุ่นเทียนจะเป็นรอยสลากนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเข้าใจง่ายๆดูง่ายๆก้นทุกอย่างถูกต้องนะครับต่อไปองค์นี้ชอบมาก องค์นี้แบบล่ำปักเลยเป็นพระสภาพใช้ก็จริงแต่เป็นพระที่สบายใจนะครับบางคานก็เนื้อแบบเนี้ย สำหรับพระที่ผ่านการใช้สำหรับพระที่ผ่านการล้างงานอะไรแล้วแต่จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยองค์นี้มีเนื้อแบบเป็นเนื้อทองผสมแต่ว่าเป็น เป็นเนื้อที่มันแบบส่วนผสมที่ไม่เข้ากันก็มีทั้งหมดเห็นทั้งหมดเป็นสามกษัตริย์เลยปกติอ่ะเราจะเจอแค่เนื้อที่เป็นเนื้อทองเหลืองแล้วมีเงินปนใช่ไหมแต่นี่ไม่อันนี้มีเนื้อทองเหลืองแล้วก็มีเงินแล้วก็ยังมีบางจุดที่เป็นทองแดงที่มันละลายไม่เรียบร้อยด้วย อ่ะมาชมกัน องค์นี้เจ๋งองค์นี้ชอบเลยผมว่าชอบมากนะ นี่ ไอจุดดำๆนี่ไม่ใช่รอยสนิมนะครับเป็นลักษณะของเงินพระองค์นี้ผ่านการใช้มาค่อนข้างที่จะโชคโชนพอสมควรนะครับ เนี่ยมีคราบกรุติดอยู่บ้างนะครับดูง่าย เห็นไหมมีมีเนื้อเงินเนี่ยมีเงินติดอยู่ตามปะปลายคือมันผสมกันทั่วไปแล้วก็มีกลุ่มสนิมดำๆที่พอเหลือนี่ เป็นลักษณะไหมเป็นเหมือนทองแดงที่มันผสมกันไม่เรียบร้อยองค์นี้เสน่ห์องค์นี้มีเสน่ห์มาก อาจจะเป็นพระที่สึกนะแต่มีเสน่ห์พระแบบเนี้ย แบบเนี้ยคุณเชื่อไหมบางทีพระสวยๆไม่มีราคาเท่าแบบนี้นะแบบนี้คือเป็นพระที่แบบพระตลาดพระขายง่ายอย่างเงี้ย ขายง่ายขายง่ายขายสุดขายง่ายๆสุดๆเลยเนี่ยดูง่ายๆขายง่ายๆพระแห้งๆ ครบถ้วนสนงสนิมผิวเผาพิมพ์เพิ่มครบทุกอย่าง ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนี่ย นะครับ โอเคต่อไปนี่ เป็นพิมพ์จริงๆผมดูเป็นหน้ายักษ์ฐานสูงนะแต่ว่าหลายท่านเขาก็ดูเป็นพิมพ์นิยมนะนิยมฐานสูงแต่ผมดูว่าเป็นหน้ายักษ์ฐานสูง องค์นี้มีเสน่ห์อยู่แบบหนึ่งนะครับดู องค์นี้อาจจะมีลักษณะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะหลุมหลุมเดือดอ่ะก็คือเป็นเสน่ห์ของพระหล่อนะครับก็คือค่อนข้างที่จะมีเอ่อเป็นเขาเรียกไง ไอแม่พิมพ์อ่ะแม่พิมพ์ที่มันมันเดือดอ่ะคือมันมีเม็ดเม็ดเดือดอ่ะเม็ดเดือดเม็ดเกินอ่ะค่อนข้างมากเนี่ยแต่เนื้อหาอะไรดูง่ายครับ พระพิมพ์เนี้ย โซนเนี้ยเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคือว่าเนื้อเขาจะออกไปทางขาวอะครับเนื้อมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้บางคนที่ดูแล้วดูไม่ชอบก็ไม่แปลกครับบางทีไม่เคยเห็นแรกๆผมก็ยังงงเหมือนกันเฮ้ยทำไมเนื้อเป็นแบบนี้มันไม่เหมือนกับองค์ขี้ตาแต่จริงๆพิมพ์นี้เนื้อเขาเป็นประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้เนี่ยสนงสนิมอะไรต่างๆนะ มีรอยตะไบเข้าใจง่ายเนี่ยรอยตะไบก็จะทู่ๆหน่อย นะครับ เนี่ยมีหลุมตกทรายมีเม็ดกงเม็ดกรวดฝังเป็นเรื่องปกติครับดู เนี่ยกลุ่มสนิมต่างๆเนี่ยแต่องค์เนี้ยผ่านศึกมาเหมือนกันละองค์เนี้ยผมก็ว่าล้างมาหนักพอสมควรละ นะครับ เนี่ยผ่านการใช้เนื้อก็จะแบบประมาณเนี้ย นี่ก้นก้นนี่น่าสนใจมากนี่ เห็นไหมก้นเนี่ยจะเป็นลักษณะรอยที่ผมบอกว่าเวลาเทแล้วอากาศมันขึ้นออกไปไม่หมดเงี้ยมันก็จะมาตันอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะเกิดเป็นโพรงเงี้ยครับ เนี่ย เข้าใจง่ายเนี่ยแหละคือการหล่อโบราณแท้ๆเนี่ยเนี่ยผิวแบบเนี้ยที่ผมบอกอ่ะเนี่ยผิวข้างนอกมันจะเป็นขนๆแบบนี้นะถ้ากรณีพระไม่ล้างไม่อะไรเลยนะเดิมๆอ่ะ อ่ะองค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่เข้าใจง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายมากๆแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอปกติจะเจอหลุมแค่แบบเป็นรูเล็กๆทะลุลงไปนะแต่องค์เนี้ยคือมันมันเดือดเยอะนะครับ เข้าใจง่ายดูง่าย นะอ่ะผมก็คัดสรรมาแล้วผมมั่นใจว่าค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายๆใครชอบองค์ไหนยังไงก็เรียนเชิญนะครับ โทรสอบถามได้เลย อ่าชอบองค์ไหนเรียนเชิญนะครับจริงๆก็มีหน้ายักษ์องค์นี้องค์นะเนี่ยองค์นี้จริงๆองค์นี้ก็เจ๋งนะ เดี๋ยวแป๊บนึงกล้องไม่โฟกัสอ่า เนี่ยองค์นี้ก็เจ๋งอีกองค์นะแต่ว่าเอาว่าผมวางไว้แล้วกันใครชอบก็ ใครชอบก็ทักถามแล้วกันผมก็มีราคาทุกองค์แหละผมซื้อมาผมได้ไปหาอื่นมาเผยแพร่ต่อเอามาใช้อาศัยถ่ายคลิปอ่ะเอามาใส่ถ่ายคลิปให้พี่ๆได้รับชมอ่ะแล้วก็ พอถ่ายเสร็จก็เอาออกมาแบ่งให้บูชานะครับผมก็บวกนิดหน่อยนะผมต้องบวกหน่อยนึงนะครับ โอเค กี่นาทีแล้วเนาะสิบสองนาทีต่อไปนี่บางขุนพรหม บางขุนพรหม ตอนนี้กล้องผมมันไม่โฟกัสนะไม่รู้มันเป็นอะไรนี่บางขุนพรหมนะครับ เอานะเข้าใจง่ายบางขุนพรหมไม่ต้องอะไรมากเนี่ย ขออนุญาตนิดนึงกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสมันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้มัน อ่ะโอเค อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหม ผมมาหยิบมาแบ่งบ่อยๆแต่พักหลังๆผมไม่ค่อยหยิบมาแบ่งละเพราะว่าเริ่มน้อยละแต่องค์นี้คือสวยเลยเนี่ยพวกคราบฟองเต้าหู้เต้าหู้เนี่ยไม่เคยเห็นก็ดูกันซะซื้อไปองค์ครูก็ได้ผมแบ่งไม่แพงหรอกครับ สวยว่ากันไปตามสวยนะราคาไม่สวยก็ว่าตามไม่สวยแต่ไม่ต้องกลัวหรอกครับองค์มันไม่ได้เป็นเป็นแสนเป็นล้านอย่างที่คุณคิดหรอกนะนี่นี่ลักษณะอย่างเงี้ยด้านหลัง คุณจะไปล้างหรือไม่ล้างก็สุดแท้คุณเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยแหละค่าปังขุนพรหมครับเป็นอย่างเงี้ยดูเอาละกันผมขี้เกียจพูดอะไรเยอะเพราะพูดไปก็เดี๋ยวก็ มาด่ามาโจมตีอันว่าผมได้จากแหล่งที่เชื่อถือได้แล้วผมก็มั่นใจมากแล้วใครที่ได้พระชุดนี้จากผมไปทุกคนประทับใจหมดไม่มีคนไหนไม่ประทับใจนะครับ กรณีคนที่เขาศึกษากันมาแล้วล่ะเขาเห็นปั๊บเขารู้แล้วแต่สำหรับคนที่มือใหม่อ่ะถ้าไม่มั่นใจไม่อะไรก็ผ่านไปก่อนจะไม่ต้องซีเรียสอะไรนะแต่ถ้าคนที่เขาดูเป็นแล้วเขาเข้าใจอ่ะยินดีนะครับผมแบ่งให้องค์นี้จัดว่าสวยสวยมากด้วยพิมพ์ชัดลึกนะครับฟองสวยทีแรกว่าจะเก็บไปเองอ่ะพระฟอร์มเนี้ยแต่ไม่เป็นไรแบ่งกันไป นะครับนี่ โอเค ต่อไปองค์สุดท้ายไม่มีแล้วหมดแล้วนี่ เป็นอะไรวะไอ บางขุนพรหมพิมพ์ปกโพ องค์นี้เป็นแบบแม่พิมพ์บังคับคือจะไม่มีการตัดขอบจะเป็นแม่พิมพ์บังคับก็คือกดแล้วปาดหลังนะครับ อ่าคุณเราไปดูสำหรับพระพวกนี้สำหรับคนที่มีความรู้อ่ะคนที่ไม่มีความรู้ก็คือจะไม่เข้าใจก็จะเอาข้อมูลเดิมๆดูเอาละกัน นี่ นี่คือบางขุนพรหมนะครับพิมพ์คือจะไปเล่นปกเหตุผมก็เห็นไอ้วัดระฆังที่เขาไปเล่นเล่นกันนะผมก็ว่าเนื้อเหมือนบางขุนพรหมนะมันเนื้อมันพอเนื้อวัดระฆังมันไม่ใช่เนื้อแบบนี้นะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงนี่แหละบางขุนพรหมคือคุณจะไปเล่นเป็นวัดระฆังอะไรก็ตามใจคุณแหละครับสุดแท้ นะนี่ สวยด้วยองค์เนี้ยนะครับ มีปกโพอ่ะคือพิมพ์มันอาจจะหลุดนะเพราะพระเขาอยู่ในกรุนะครับ เนี่ยมีร่องรอยการเคลือบการอะไรต่างๆนะครับพระองค์นี้มีการชะล้างมาแน่นอนแต่ล้างมาค่อนข้างดีนะครับสังกตงสังกติติดดีนะพิมพ์ทรงคมชัดนะครับ เนี่ย ขอบลักษณะพระแบบนี้เมื่อเป็นพระแบบแม่พิมพ์บังคับนะเพราะว่าตามตำราเขาก็มีอยู่แล้วพระ บางขุนพรหมแบบเป็นแม่พิมพ์บังคับนะครับเนี่ยด้านหลังเขาก็ไม่ได้เรียบนะ เขาจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นลักษณะแบบเนี้ย เอาว่าดูง่ายแล้วกันผมดูแล้วผมชอบอ่ะคือคุณไม่ชอบคุณก็ผ่านไปเท่านั้นเองแต่ถ้าคุณชอบก็ยินดีเป็นพิมพ์ที่ดีด้วยจะไปเล่นเป็นวัดระฆังก็คงไม่มีใครว่าละมั้งครับเพราะว่าใครๆก็ก็ส่องดีก็ก็เถียงวัดระฆังวัดระฆัง แต่ผมดูอะผมดูเป็นบางขุนพรหมนะอ่ะตามนั้นต่อไป วัดเกตชโยแบ่งอันนี้หยิบมาแบ่ง นี่วัดเกตตัวจริง เนื้อจะเป็นแบบนี้นะครับบอกได้แค่นี้ทีแรกก็ยังไม่ได้เผยแพร่หรอกพอดีไม่ก็หยิบหยิบไม่รู้จะหยิบอะไรมาแบ่ง วัดเกตเป็นแม่พิมพ์บังคับนะครับหลังจะนูนจำไว้วัดเกตชโยเนื้อวัดเกตกับเนื้อวัดระฆังจะต่างกันนะครับดูเลย วัดเกตอ่ะไม่ได้สร้างวาระเดียววัดเกตมีการสร้างแล้วก็มีการบรรจุเสริมเข้าไปจนถึงยุคปลายเลยนะครับ พิมพ์ทรงเขาจะประมาณนี้นะดูเอาเขาจะค่อนข้างที่จะผมแต่เนื้อเนี่ยเนื้อวัดเกตคุณจำเลยนี่นี่คือเนื้อวัดเกตชโยนะครับ นี่ดูเนื้อ ขอโทษนะครับกล้องมันไม่ค่อยโฟกัส นี่แหละครับเนื้อวัดเกตเอาว่าดูชอบก็แบ่งไปแล้วกันนะ จริงๆภาพพวกนี้ผมเอามาเก็บมาเก็บสะสมไว้ส่วนตัวจริงๆนะเพราะว่าผมดูแล้วใช่เลยใช่เลยแบบนี้แหละใช่เลย นี่แล้วไม่ใช่ว่าจะเดินตลาดแล้วจะเจอนะแบบนี้ผมบอกให้บางทีผมดูแบบมันไม่ใช่อ่ะมันไม่เคยเจอนี่แหละเพิ่งมาเจอบ้านนี้แหละก็เก็บไว้แล้วก็หยิบมาแบ่งๆนะครับ ต่อไปวัดระฆังแน่นอนเป็นวัดระฆัง ยุคต้นสมเด็จก็คือประมาณช่วง ยุคที่พัฒนาแม่พิมพ์ ช่วงที่พัฒนาแม่พิมพ์ก็คือช่วงประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ต้นน่ะช่วงช่วงประมาณนั้นน่ะช่วงที่เริ่มต้นมีน้ำมันตังอิ้วแล้วแบบนี้น้ำมันตังอิ้วแน่นอนนะครับแม่พิมพ์เป็นแบบแม่พิมพ์ที่กำลังเริ่มพัฒนาก็คือเป็นลักษณะการพัฒนาแม่พิมพ์ในช่วงนั้น เลยแม่พิมพ์ก็จะประมาณนี้แหละก็คือเริ่มไม่ค่อยสวยเริ่มพัฒนาแต่เนื้อหาถูกต้องแล้วเนื้อหาก็จะเป็นโซนที่แบบแกร่งก็คือนั่นแหละครับยุคต้นสมเด็จก็คือ สองพันสี่ร้อย ต้นๆนะครับ องค์นี้สวยมากชัดเจนไปเลี่ยมแขวนไม่อายใครเพื่อนเนี่ยไปนั่งกินกาแฟเนี่ยเพื่อนขอส่องนะต่อให้พิมพ์มันไม่ใช่เป็นพิมพ์เซียนต้องการนะแต่ผมมั่นใจว่าปัจจุบันนี้ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าพิมพ์นี้คืออะไรนะครับ ส่องเพื่อนขอส่องไม่อายไม่มีใครกล้าแซวคุณแน่นอนกับพระองค์นี้นะครับ ปึก เนื้อหาแบบนี้ ดูเอา เนื้อหาแบบนี้ไม่ปึกให้มันรู้ไปสิครับ นี่ไอ้เหลืองๆเนี่ยคุณไม่ต้องคลองแคลงใจนะมันเป็นลักษณะการอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะลัก ลักจีนครับลักจีน ลักจีนเนี่ยมันมีการนำเข้ามาตั้งแต่สมัยน่าจะตั้งแต่อยุธยาแล้วละมั้งผมว่านะ แต่รู้สึกว่าจะมาหยุดนำเข้าก็คือช่วงประมาณรห้านะน่าจะประมาณนั้นลักจีนน่ะตัวเดิมเขาอะเขาจะเป็นสีเหมือนมายองมายองเนสอะเวลาตอนที่ไม่ใช้มันจะขาวอมเหลืองแต่เวลาทาไปแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใสๆอมเหลืองอมน้ำตาลประมาณนี้แต่ถ้าต้องการจะย้อมให้มันเป็นสีอะไรก็เอาชาติใส่ถ้าต้องการให้เป็นสีเขียวก็เอาอย่างอื่นใส่ลักสีเขียวก็มีนะพระสมเด็จเนี่ยหาโคตรยากเลย บางขุนพรหมที่ลงรักเขียวก็มีนะผมก็มี อ่าแต่ยังไม่ได้เผยแพร่นี่ ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วดูง่ายโคตรง่าย เนื้อแบบนี้ปึก ผมได้ข่าวแว่วๆมานะจากหลายปากหลายไอ้นี่แหละคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังว่าพระพิมพ์เนี้ยต่างชาติเขาซื้อออกไปก็ หลักล้าน ผมว่าสาธุเลยใครได้ไปก็ขอให้โชคดีอะไปเจอต่างชาติเขามาตามหาพระพิมพ์นี้แล้วกันหรือไม่เขาไม่เห็นไลฟ์ผมแล้วก็เขาทักมาแบ่งแล้วกัน สาธุเลย <laughs> อ่ะต่อไป ตะกรุดยี่สิบเอ็ดดอกนะครับขุนแผนพายกุมารตะกรุดยี่สิบเอ็ดดอก ด้านหน้าเนี่ยน่าจะมีประมาณห้าดอกนะด้านหน้าจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงล่างนี้ห้านะครับด้านหลังด้านหลังนี่จะเป็นด้านล่างด้านล่างด้านหน้าห้านะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดดอก ยี่สิบเอ็ดดอกจริงๆผมจะเก็บไปเองนะเพราะว่าผมเป็นคนกบเกิดวันศุกร์มันจะเป็นกำลังยี่สิบเอ็ด ผมว่าผมจะเก็บไว้ใช้นะองค์เนี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรผมมีอยู่แค่องค์เดียวนะแบบเนี้ยที่มีตะกรุดยี่สิบเอ็ดดอกนะครับเป็นอะไรที่แบบ exclusive มากผมว่าแบบหายากอ่ะเพราะว่าตัวผมเองผมก็เก็บพระหลวงปู่ทิมเยอะนะ แต่ว่าผมเพิ่งเคยได้เนี่ยครั้งแรกนี่ และที่แน่ๆเป็นเนื้อแบบนิยมก็คือเป็นเนื้อลักษณะเนื้อเขียวนะครับนี่ตะกรุดยี่สิบเอ็ดดอก แม่พิมพ์เป็นบล็อกวาระช่วงประมาณปีหนึ่งห้าแน่นอนชัดเจนนี่ตรงนี้ตรงบัวนี้มีอีกหนึ่งดอกนะ อ่า ขอบหน้าปิ้นขอบหลังปิ้นพระไม่หนามากกำลังดีเลยเป็นพระลงบอลนะครับบอลไม่อยู่แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้แหละซึมซึมพระแบบอมน้ำมันนะครับด้านหลังนี่ตะกรุดเป็นสาริกายี่สิบเอ็ดดอกคุณดูตะกรุดละกันตะกรุดมันต้องเก่าตามพระนะ นี่ไม่ใช่มาตะกรุดเหลืองอ๋อยเลยไม่ใช่ถ้ากรณีตะกรุดเหลืองเนี่ยผมจะเจอเฉพาะ ที่เป็นเนื้อเปียกทองแล้วก็ที่เป็นเนื้อทองคำนะครับที่ผมเห็นนะที่ว่าตะกรุดมันจะเป็นเหลืองอ่ะ นะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็มีเหมือนกันเนื้อทองแดงที่แบบ แบบเก่าไม่เต็มที่ก็มีผมเคยเห็นนะแต่ถ้าเป็นเนื้อฝาบาทเหลืองๆอะผมไม่เคยเห็นนะครับผมบอกไว้ก่อน อ่ะ เนี่ยคุณดูที่บล็อกที่พื้นเห็นไหมมันจะมีเป็นเส้นเส้นเส้นวิ่ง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 อ่ะนะครับดูเอา ตรงนี้สวยครับคมชัด นะ อ่ะตามนั้นหยิบมาแบ่ง มีคนชอบก็เอาไปไม่มีคนชอบก็เก็บต่อแค่นั้นเองนะครับตามนั้นต่อไปเป็นจันลอยนี่ของหายากจันลอย นี่ จันลอยหายากนะจันลอยนี่ไม่น่าจะต้องอธิบายอะไรเยอะนะองค์นี้ลงบอลนะครับสวย สวยมากกดพิมพ์ติดชัดสวย วันนี้เราจะใช้เวลาเยอะจังเลยนะกับถูกสะดวกเนี่ย นี่จะลอยนะครับนี่มีสนิมขึ้นมีการผุดของอะไรต่างๆคุณดูแล้วกัน ผมเอามานำเสนอละแบ่งได้ก็แบ่ง ชอบก็เอาไปไม่ชอบก็เอาไว้กับผมเดี๋ยวผมเก็บไว้เองแค่นั้นเอง จริงๆพระช่วงนี้เป็นพระที่ผมเก็บสะสมอยู่แล้วครับ ผมก็แค่หยิบมาแบ่งสุขสะดวกมันจะได้มีสีสัน นะครับต่อไป เสียนโต เสียนโตถ้าแบบนี้ไม่เรียกสวยก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรแล้วนะครับ พิมพ์กดติดครบชัดหมดนะครับด้านหลังไม่ได้ฝังอะไรเลยแต่เป็นพระสวยเข้าใจง่ายหาแขวนซะ นี่สวยๆแบบนี้หน้าติดติดจมูกติดติดปากติดติดเนี่ยเส้นหัวติดเนี่ยเส้นบังคับพิมพ์ด้านบนเห็นไหมติดชัดขอบข้างเส้นตำหนิทุกอย่างครบ เนี่ยคำว่าหลวงพ่อหลวงพ่อทิมชัดเจนนะครับปิ้นหน้าปิ้นหลัง อดีตเคยลงบอลแต่ปัจจุบันนี้บอลหายหมดแล้ว <laughs> นี่ ตรงนี้ไม่ได้เพิ่งแตกเพิ่งบินนะเขาเป็นตั้งแต่ต้นนะครับนี่นี่เห็นไหมมันมีลักษณะของเศษบอล นี่ดูเอา แม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังแม่พิมพ์กลางนะครับชัดเจนอดีตเคยลงบอลปัจจุบันนี้ไม่เหลือบอลแล้วบอลเขาเปลี่ยนสีครับ นี่เป็นธรรมชาติของบอลนะ ดูคุณดูบัวคุณเลย เห็นไหม แขวนพระหลวงปู่ทิมอ่ะคน คนไม่เคยแขวนคนไม่เคยสัมผัสก็ไม่รู้จะพูดอะไรได้อ่ะแบบเหมือนพูดไปก็เหมือนอภินิหารโฆษณานะเอาว่าคุณลองหาไปแขวนดูแล้วกันพระหลวงปู่ทิมมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดหรอกครับพระอยู่ที่ว่าคุณเปิดใจอ่ะคุณอยากแขวนพระอะไรล่ะคุณอยากแขวนพระแท้หรือคุณอยากแขวนพระแพงแค่นั้นเองนะครับลองแขวนดู โอเค สุขสะดวกก็วันนี้จะเยอะหน่อยนะครับขาดเหลืออะไรชอบใจรายการไหนอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมโทรนะครับ อยากให้โทร นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า แปด เก้านะครับโทรได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับบางครั้งส่วนใหญ่คนที่โทรมาจะพบว่าผมกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เป็นส่วนใหญ่เสียงจะก้องแล้วก็จะ ทุกวันศุกร์เนี่ย เขาจะรู้เลยผมเข้าห้องน้ำนานจริงๆไม่ได้อะไรหรอกพอดีมีคนโทรเข้ามาว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ผมเข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรเงี้ยผมก็จะรับโทรศัพท์ไปด้วยคุยไปด้วยเสียงดังลั่นเลยในห้องน้ำ <laughs> โอเค ขาดเหลืออะไรต้องการรายการไหนต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมโทรสอบถามนะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า แปด เก้าโอเคคลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ